เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota 3 ห่วงครับ3 ห่วงทนหายห่วง เครื่องดีเกียร์ดีภายในสะอาดนะครับห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าสี่บานเบาะไม่ขาดครับ สีสันเดิมบางบอดี้เดิมบางพร้อมใช้ได้เลยพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ แอร์เย็นนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบภาษี 67 เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ สมบูรณ์พร้อมมาใช้ได้เลยครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทรา เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ราคาเปิดมาที่ 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาท